สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทิปมีของดีสำหรับคอกาแฟสายเข้มมาบอกต่อกันอีกแล้วค่ะ ใครที่ชอบความเข้มจัดกลิ่นหอมแน่นแบบคั่วเข้ม ต้องฟังให้จบเลยนะคะ เพราะตัวนี้คือ Hanna Coffee เมล็ดกาแฟคั่วเข้ม Robusta ร้อยเปอร์เซ็นต์ออร์แกนิก ที่ทั้งคุณภาพดีและรสชาติเด็ดมากๆ ก่อนอื่นขอเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่า กาแฟตัวนี้ปลูกบนดอยแสนใจ อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เป็นแหล่งปลูกกาแฟที่มีชื่อเสียงมาก เพราะอากาศเย็นตลอดปี ดินดี น้ำดี ทำให้เมล็ดกาแฟได้รสชาติที่เข้มข้นเป็นพิเศษ และที่สำคัญเลยคือเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ย หรือยาฆ่าแมลงที่เป็นอันตราย ได้รับการดูแลอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่ปลูกจนถึงกระบวนการคั่ว ตัวนี้เป็นคั่วเข้มค่ะ รสชาติจะมีความเข้ม หนักแน่น ชัดเจน ให้โทนกลิ่น roasted แบบหอมไหม้นิด ๆ และมีความ smoky กลิ่นควันเบา ๆ ที่ทำให้กาแฟมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ๆ ค่ะ สายเข้มต้องบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนค่ะ และยังมีความขมที่ลงตัว ไม่ฝาด ไม่เฝื่อน ชงแบบไหนก็ยังคง character เข้ม ๆ ไว้ครบถ้วนค่ะ ถ้าใครชอบกาแฟแบบดุดันในแก้วเดียว แนะนำเลยค่ะ จะชงแบบเอสเปรสโซ่ก็แน่น ทำอเมริกาโน่ก็ยังคงกลิ่นหอมคั่วเข้ม หรือคนที่ชอบกาแฟนมอย่างลาเต้ คาปูชิโน่ หรือ dirty ก็เข้ากันดีมาก เพราะรสชาติหนักแน่นทำให้กาแฟไม่จางแม้ผสมนมค่ะ